สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ นี่วันนี้น้องฮักแพงนะครับ มีโชว์เพลงใหม่นะครับ เพลงอดีตรักริมโขงนะฮะตอนนี้ก็ เตรียมความเรียบร้อยนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำวงสาวน้อยนะครับ
ก่อนจะขึ้นเวทีลูกหักแพงกับต้องมา
ก่อนจะขึ้นโชว์ในวันนี้นะ
ไหว้ยาก่อนค่ะไหว้ พระไหว้ยาก่อนค่ะ
เป็นไงบ้างเจ๊กรสวยไหมจ๊ะลูกสาว
สวยค่ะวันนี้ชุดสีแดง ถูก
วันนี้เรา
ไว้แพงก็เอาแดงไว้ก่อนค่ะ
ไปลุ้นหน้าเวทีนะ โชว์เพลงใหม่นะครับ
จ้า ตอนนี้มาไหว้ยาโยมาไหว้ ก่อนขึ้นเวทีค่ะ
แม่นอนหลับ คุณย่านอนหลับ
ต้องมาไหว้พระ
ไปกันเลย อันนี้ช่องไหนบ้างครับเนี่ย
ฮักแพงลำเพลิน Official กับติมกุสุมาลำเพลิน Official
เดี๋ยว ไปดูหน่อยนะที่บอสทำอะไรบ้างเนี่ย หน้าที่บอสทำอะไรบ้าง
ไปให้อ้ายถอด เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ไหม
วันนี้มีแขกรับเชิญเหรอ
อีกเพลงหนึ่ง
ร้องกี่เพลงครับ ร้องกี่เพลงครับร้องกี่เพลง
แจกใส่กล้องเลย ครูบาอาจารย์ก่อนค่ะ
มีแขกรับเชิญ
เดี๋ยวเราเจออีกเดี๋ยว
ส่งมอบความสนุกกับศิลปินท่านต่อไปครับพบกับพี่เอม
มั่นใจด้วยลูกหลานให้มีเสน่ห์
Relax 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 relax.
โคตรเอาลูก
ให้ถือถ่ายดิให้ถ่ายดิให้ถือถ่าย แม่แมมแม่แมม ถือกล้องเอง ถือกล้องเอง
บอกไปน้ำตัว บอกไปภาคไป
อันนี้แม่ อันนี้เพลงสุดท้ายบ่ค่ะ แม่
จะได้มันเห็นบ่ ว่าลงก็ได้ คันเป็นปวดเจียนแต่น้ำลายแล้วก็เอาใส่มือ แทนน้ำลายตัวเอง
ฮะ สู้สู้ สู้สู้สู้ วันนี้ทุกคนเป็นคือเพลงใหม่ไงให้กำลังใจไง มาเตรียม
ถ่าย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  แม่คลิปที่เท่าไหร่แล้ว
อ่ะไปเป็นตัวไป
คลิปที่เท่าไหร่แล้ว ไปแล้ว
งานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์
เก่งมากเก่งมากเก่งมากมา เก่งมากเก่งมาก
ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง การแสดงโชว์นี้ ได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ มาขับร้องในโชว์นี้
ขอบคุณค่ะ ป้าสวัสดีค่ะ
อ่ะคุณแม่มาสิคุณแม่
แม่ ดีเลย มันครบ8 นาทียัง
แล้วถ่ายก่อนถ่ายก่อน กดอีกเลยกดอีกกดอีก
ไม่ใช่มันครบ8ยัง
กดอีกกดอีก เออ
สำหรับมื้อนี้เป็นมื้อแรกของมื้อ
อดีตรัก
ลำโชว์ก่อน
มามาสิจับกล้องให้
พี่น้องเอ๋ย
ริมโขงบ่
แม่น
อันนี้รักริมโขงเนาะ
ลำโดยของมัวเท่า อยู่จากเก่าก็หายเหิน ยามลมเชยพัด
ก็สิบอกว่า
มามา จับก่อน
ของพ่ายห้วย
มื้อนี้เป็นมื้อแรกของอดีตรักริมโขงที่เปิด
ปราสาทของที่เป็นเขา
มื้อนี้เปิดได้
เจ้าอย่างตั้งตระหง่าน
สวยงาม เปิดได้ม่วน
อับตระการเหลือล้น
มื้อนี้เปิดได้ม่วน ล่ำได้ม่วนบาดนี้ซึ่งมันเป็นแค่มื้อแรกแค่มื้อแรกก็ล่ำม่วนมื้อนี้ล่ำม่วนเด้
คนใด สาลือ อากายห้องเพลงมือ
มื้อนี้หนูล่ำม่วนเด้
บอกเคยเสือคนรัก
เพียงแต่ว่า ช่วงลงที่บ่บอกหนูว่าลืมไปจังหน่อย
เสียงสอดยามบัดนี้
ก็แก้ไม่ แล้วมาที่นี่พ่อก่อนเปิดก่อนนี้
ร้องเป็นเพลงอีสานใต้
มันได้ม่วนลูกข้อมันเปิดแล้ว
มือนี้
ก่อนที่สองก็
ต้องตกแต่งเติม
ลงมนต์คนที่ซ้อมันกลบเกลื่อนไปเลย
นำมาโชว์ให้ได้มวน
คือข้อมันเปิดแล้วข้อมันห่อนแล้ว
สีสะเกษเพชรบานแพร่
เสียงของดังบ่มี
ขอเชิญชวน
มื้อนี้บ่มีจักก่อน มื้อนี้ผ่าน
มิตรหมอแคนแฟนรายการ
หันเม่นมีหากับผ่านหาไปเลย
ขอให้ได้สู่คิดเด้อ
สุดยอดสุดยอด นี่ให้ได้จังซี่ได้ลูกนะ
พี่น้องเอ๋ย
พอมันเปิด
พี่น้องเอ๋ย
ลมมนต์คนสีซ้อนบ่มีคำว่าออกดังนะ ฟังพอฟังดูส่งเอา เปิดก่อนที่แรกมันได้นี่มันเป็นเปิดลำเพิ่นมา บาดข้อมันเปิดมันกว้างพอมาลำลงมนต์คนสีซ้อเสียงออกดังบ่มี ซึ่งสองก่อนมัน smooth กันเลยบ่มี
มันไหลแม่นบ่ค่ะไหลกัน
smooth กันไปเลยสองก่อนนี่
เอาอย่าไปจับให้เลย
เดี๋ยวจะสุดยอดยกปัวเลย
จับกล้องให้หน่อย
ไม่ได้ยกปัวเลย
นี่เอาให้แม่ให้
สุดยอด
ขอบคุณค่ะพ่อ
คะแนนน้ำแน่อยากมีส่วนอยากมีส่วน
มื่อนี้ใช้แม่คะแนน10พอให้11ไปเลย
เมื่อนี้ที่จริงแล้ว พ่อปุ้ยไปไทย หน้าเวทีแต่ว่าแม่สิบ่ไปไทยก็ได้แต่ว่าแม่วันนี้แม่ต้องไปเพราะว่า วันนี้มีโชว์หนูเป็นวันแรกคะแนน100บ่แม่ให้ล้านเลยมื้อนี้
พูดอ่ะ พูดประมาณล้าน
เลิศลูกเลิศมาก เก่งแห้ง เก่งแล้วก็ได้ทุกช็อตทุกคำเก่งมากลูก ให้พัฒนาต่อไปลูก บ่ต้องเหลืองพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ มันจะดีกว่านี้อีก10-20เท่า บันไดยังให้มีให้เฮาก้าวผ่านไปเฮาสิไต่ไปทีละขั้นแต่ละขั้นแม่สอนหนูบอกว่า แต่ละขั้นมันต้องมั่นคงและถาวรที่สุด มันสิบ่เป็นก้าวกระโดด แต่ละก้าวเป็นก้าวที่มั่นคงและถาวร ยังมีเวลาอีกเยอะลูก แม่มีความรู้พออาทิตย์มีความรู้เท่าใดสิให้ลูกหมดเลย เก่งมากลูกเก่งม
ขอพูดบ้างได้ไหม
ตัวมือเจ้าของตัวมือ
ขอพูด
าก
เจ้าของ
หน่อยได้ไหม
ตัวมือให้เจ้าของเนี่ย
ตัวมือเจ้าของ
ขอพูดหน่อยได้ไหม
ได้
เงินนี้ขอได้ไหม
<laughs>
หลอกหลอกเงินทิปไง
ลืมได้น่ะ
อะไรเนี่ยรับมุกไม่ทันเนี่ย
เอ้ยเตียบเจ้าของแม่ฝากไว้
เงินนี้ขอได้ไหม
ตีมือตีมือ
อะไรงงเลยเนี่ยรับมุกไม่ทันเลยเนี่ย
ปกติเขาจะฝากแม่ซะแล้วปีนี้ก็ให้แม่จับ
เออ
โอเคพักผ่อนแล้วลูกไป
ไม่มีอะไรนะพูดเล่นนะทุกคนพูดเล่นพูดเล่น คลิปนี้แม่แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสวัสดีครับ
เอาไปตัวเอง